สวัสดีค่ะโบนะคะ เป็นรุ่นที่ 2 ของร้านกระบี่สินโอชาเบเกอรี่แล้วนะคะ ร้านกระบี่สินโอชาเบเกอรี่ของเราเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองกระบี่ณจุดนี้เนี่ยตั้งแต่พศ 2543 นะคะ ตอนนี้ก็ 20 กว่าปีเกือบจะ 30 ปีแล้วนะคะ ในสินค้าสำหรับสินค้าของเราเนี่ยที่ว่าเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่มักจะซื้อกลับไปฝากกันหรือว่าซื้อทานเองนะคะ ก็จะเป็นขนมเค้กนะคะขนมเค้กเต้าส้อนะคะ ก็จะเป็นเต้าส้อมันก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ แต่ว่าตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นเต้าส้อรสต้นตำรับตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าใครมาที่จังหวัดกระบี่นะคะ จะต้องมีติดมือกลับไปแล้วนะคะอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะสำหรับขนมตัวเด่นของเราเลยนะคะ ตัวเด่นของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เราได้รับเป็นเครื่องหมายโอท็อปหรือว่าได้รับ เขาเรียกว่าอะไรคะมาตรฐานโอท็อปตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าจุดเด่นของเราอีกจุดนึงก็คือวัตถุดิบนะคะ ส่วนใหญ่ของเราเลยถ้าหาได้ในจังหวัดกระบี่นะคะ เราก็จะรับในจังหวัดกระบี่ก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่ายังหาไม่ได้หรือว่ามากเกินไปเราก็จะรับจากที่อื่นมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ขนมของโบทุกตัวนะคะ เป็นขนมที่นอกจากว่าจะต้องซื้อกลับติดมือไปแล้วนะคะพอซื้อกลับไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีโทรมานะคะบอกว่าช่วยส่งไปให้หน่อยส่งไปรษณีย์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 86 นะคะถนนมหาราชนะคะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ อยู่จุดเด่นของร้านก็คือจุดเด่นของที่ตั้งนะคะ ก็คืออยู่ตรงสี่แยกมนุษย์โบราณพอดีเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่เราค่ะ สำหรับการติดต่อกับเรานะคะ ก็คือถ้าเป็นเบอร์โทรนะคะ ก็จะเป็นโทร 075 นะคะ 622 429 นะคะ หรือว่า 081 ค่ะ 676 360 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้นะคะ ก็คือมี at sign ข้างหน้านะคะ ตัว KRABI SION ก็คือกระบี่สินโอชาค่ะตัวเล็กทั้งหมดเลยค่ะ หรือว่าจะติดตามเราผ่านทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะกระบี่สินโอชาเบเกอรี่ค่ะ